สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ วันนี้ได้รับกล่องนะคะ ไม่รู้กล่องอะไรนะคะ จากพี่จ๋านะคะ ผู้ส่งพี่จ๋าอยู่ที่รัชดาแยก1แขวงจันทร์เกษม เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะคะ พี่จ๋าก็ส่งถึงช่องแอนแฟมิลี่นะคะ นี่นะคะได้รับแล้วนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ ก็จะมาเปิดนะดูว่ามันคืออะไรนั่นเองนะคะจ้ะเขาบอกว่าถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล้อง เปิดกล่องนะคะ ไม่ใช่เปิดกล้อง เปิดกล่องเนาะนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูซิมันคืออะไรเนาะพี่น้อง เราก็ไม่กล้าตัด ไม่กล้าตัดเนาะเพราะว่ากลัวมันโอ้รู้แล้ว พอเปิดปุ๊บอ๋อเลย <laughs> อ๋อเลยค่ะนี่ FC กางเกง <laughs> น่าจะเป็นกางเกงของลูกๆเนาะนะคะ เพราะว่าเคยได้ยินเนาะว่าเพิ่นจะส่งเสื้อผ้ามาให้น้องเฟิร์นนะคะ น้องเฟิร์นนะคะน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นน้องฟางเนาะนะคะ นี่นะคะอ่ะมาดูตัวแรกนะ นี่กระโปรงยีน กระโปรงยีนนะคะ ของวัยรุ่นนะคะ นี่นะคะ กระโปรงยีน ต่อไปเป็นไรเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นอะไรอ๋อเป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อนี่เป็นเสื้อแบบนี้นะคะ เสื้อแบบเหมือนวัยรุ่น เสื้อแบบวัยรุ่นเนาะอันนี้ก็เป็นเสื้อ เป็นเสื้อแบบนี้นะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นชุดอะไรเนาะนะคะโอ้เป็นกระโปรงนะคะเป็นกระโปรง <laughs> เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ไหม <laughs> เฟิร์นจะใส่ไหมฟางจะใส่ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะคะถ้าเฟิร์นฟางไม่ใส่ก็เผื่อน้องพลอยมาเดี๋ยวมอบให้น้องพลอยเนาะนะคะ ชุดนี้นะอันไหนที่ลูกไม่ใส่เราก็แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะคะจ้ะนี่อันนี้น่ารักเนาะ <laughs> แต่ลูกเราจะใส่ไหม <laughs> ทุกคนนะคะ ถ้าไม่ใส่ก็เดี๋ยวแบ่งให้น้องพลอยนะคะ น้องพลอยเนาะเพราะว่าหุ่นเหมือนน้องพลอยเลยนะคะได้อยู่นะคะ สวยอยู่นะนี่ค่ะ ลูกจะใส่หรือเปล่าดู <laughs> นะคะ เดี๋ยวให้ FC ดูก่อนเนาะ อันนี้น่าจะใส่อยู่นะนี่น่าจะใส่อยู่นะ ใส่อยู่บ้านใส่นอน อย่างนี้ก็น่าจะใส่ได้ใส่อยู่บ้านใส่นอน นะคะ นี่ก็เป็นกระโปรงเนาะ อันนี้เป็นกระโปรงนะคะนี่ กระโปรงคู่กับเสื้อตัวนี้นะคะนี่ นี่กระโปรงคือคู่กับเสื้อตัวนี้นะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้มันเป็นอะไรอย่างนี้ อ๋อเป็นกางเกงเนาะ เป็นกางเกงนอนก็ได้นะเพราะว่ามันโชว์หลังเนาะ ถ้าใส่นอนได้อยู่นะแบบเนี้ย ผ้าเย็นๆนะผ้าเย็นๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้เขาลองดูก่อน นะถ้าใส่ไม่ได้ นะคะเดี๋ยวก็เราก็แบ่งปันให้คนอื่นต่อไป นะคะนี่ค่ะ เป็นเสื้อแบบสไตล์วัยรุ่นนะวัยรุ่น โอ้มีคอจีนด้วยนะตรุษจีน นะอันนี้เฟิร์นน่าจะใส่ได้อยู่นะตรุษจีนเนาะ นี่นะคะ ขอบคุณพี่จ๋านะคะ เฟิร์นน่าจะใส่ได้อยู่ตัวใหญ่อยู่ นะ ตัวใหญ่ จะหมดแล้วนะคะ โอ้ สีขาวอันนี้เป็นชุดสีขาวชุดเหมือนชุด โอ้สวยดีนะเนี่ย สวยเนาะ นะคะ สวยสวยสวย นะสีขาว ขอบคุณนะคะก็มีประมาณแค่นี้เนาะ ขอบคุณพี่จ๋านะคะที่ส่งมาให้ลูกสาวเนาะ เดี๋ยวให้ดูว่าเขาชอบ คือเขาชอบตัวไหนก็ให้เขาเลือกเอา ถ้าเขาไม่ชอบเราก็จะได้เอาไปแบ่งปัน ให้เด็กคนอื่นด้วยนะคะจ้ะ เพราะว่าถ้าเป็นไซส์นี้ก็ไม่ใช่ไซส์ของคุณแม่นะคะ <laughs> ไม่ใช่ไซส์ของคุณแม่แล้วไง นะเป็นไซส์ของคุณลูกนะคะ เดี๋ยวให้ลูกๆเขาเลือกเอา ว่าเขาชอบแบบไหนนะคะ ชอบไหมนะคะอันไหนไม่ชอบใส่ได้หรือเปล่า นะถ้าใส่ไม่ได้ก็เอาไปแบ่งปัน นะ คนอื่นด้วยนะคะจ้ะเพราะว่า คนอื่นก็จะได้ใส่เนาะนะคะด้วยนะคะแต่ถ้าเราเก็บไว้มันก็จะไม่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ผู้ที่ให้เนี่ยเขาก็ไม่ได้รับบุญตรงนั้นด้วยนะคะแต่ถ้าเราเอาไปใส่มันก็เกิดบุญนะเกิดบุญเกิดกุศลนะ ในตัวของเราให้กับเขานะคะจะให้กับผู้ที่ส่งมาให้นะคะคือเราได้รับนะคะก็เป็นคนที่มีความสุขผู้ส่งก็มีความสุขผู้ได้รับก็มีความสุขนะคะค่ะนะคะต้องขอบพระคุณพี่จ๋านะคะ ขอบคุณพี่จ๋าเนาะพี่จ๋าอยู่แขวงนะคะ จันทร์เกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะคะ นี่นะคะ ได้รับแล้วนะคะพี่จ๋าเนาะถ้าพี่จ๋าดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็แม่แอนเนาะนะคะแม่แอนนะคะ ก็ขอบคุณแทนน้องฟางน้องเฟิร์นด้วยนะคะนะได้รับแล้วนะคะ กล่องเสื้อผ้านะคะ ของลูกสาวนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าพี่เหมือนพี่จ๋าเนาะนะคะนะก็ดูไซส์ของเด็กลูกๆนะคะ <laughs> แต่ดูไซส์ของแม่นะคะ ก็น่าจะไม่ใช่ <laughs> น่าจะไม่ใช่นะ แต่ไม่แน่นะ ถ้าแม่ดูแล้วแม่ใส่ได้แม่ก็อาจจะใส่อยู่นะ <laughs> แม่อาจจะใส่ก็ได้นะคะ <laughs> เนาะ <laughs> แต่ดูไปแล้วน่าจะไม่ใช่แล้ว <laughs> น่าจะไม่ใช่เนาะนะคะค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากเลยนะคะ ที่มีความเมตตานะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าแบ่งปันนะคะสิ่งดีๆมาให้นะคะค่ะนะคะหลายๆอย่างนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็ท้ายนี้ก็ถ่ายคลิปนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TP นะคะ กาแฟนะคะค่ะโกโก้นะคะ แล้วก็ครีมเซรั่มนะคะ เจลเขาเรียกว่าอะไรนะคอลลาเจนนะคะ อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ฝากช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย